สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งเต้นคนลพบุรีในแคนาดานะคะ วันนี้ก็ยังอยู่บ้านของคุณยายน้องแมทนะคะ อันนี้คือบ้านยายน้องแมทนะข้างใน บ้านหลังนี้นะกุ้งจะบอกกุ้งอยู่มา ตั้งแต่กุ้งประมาณใกล้กับประมาณเกือบเกือบสิบขวบอะค่ะ จนถึงอายุยี่สิบเก้าเลยนะคะ บ้านหลังนี้จะบอกว่า อืมเขาเรียกอะไรนะ ปรับปรุงมาสองสามรอบแล้วตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมนะ ท่วมแบบครึ่งเขาเรียกนะ ชั้นหนึ่งเลยค่ะ แรกๆแต่ก่อนเนี่ยเราเราก็ถมดินเข้าไปอะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่น่าจะท่วมแล้ว ล่าสุดนี้ก็ปิ่มๆนิดนึง อันนี้คือด้านในนะคะ ก็ลักษณะเป็นแบบบ้านต่างจังหวัดของเรานั่นเอง ประตูช่วงนี้แม่ปิดสนิทมาก เพราะว่าแม่ไม่ให้ใครเข้าบ้าน <laughs> นี่นะคะ ให้ดู ถ้าใครมีบ้านต่างจังหวัดก็จะเป็นลักษณะสไตล์นี้เนาะ อันนั้นคุณพ่อนะคะ อุ๊ยข้างบนข้างบนข้างบนมีแก้ว <laughs> ของกุ้งเองของสะสมแต่ก่อน นี่ค่ะ อันนี้ผู้สาวนะคะ สมัยแบบเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ รูปอะไรอีก อันนี้รูปแต่งงานนะคะ ด้านล่าง อันน้องแมท <laughs> ฝั่งนี้แล้วก็ อันนี้คือห้องนอนเก่าของกุ้ง ก็คือห้องนอนที่อยู่บ้านคุณแม่นะคะ ตอนนี้แม่กับพ่อไปนอนห้องนี้แล้ว ชั้นบนไม่มีใครอยู่แล้วตอนนี้ ชั้นบนเป็นห้องเก็บของแล้วค่ะ นี่ก็เป็นภาพแรกๆนะคะ ที่เราถ่าย ก็เอามาเก็บไว้ที่นี่หมดเลย
โอ้ยคนนึงว่า
รูปแต่งงาน
ยายว่ามันก็ว่ายายก็รู้เรื่องยายก็รู้เรื่องหลานว่าอย่าง
หลานกำลังเล่นอยู่หลังบ้านกันค่ะทุกคน
โอ้เอาไปโกงแล้วนั่นโอ้ตายโอ้เมนบ่เนาะบ่แต่เดี๋ยวอ่ะโอ้แตก
อันนี้คือหลังบ้านค่ะ พี่ฟิลซักผ้า อันนี้คือห้องครัวนะ
โอ้ พี่เว้ย
ห้องครัวแบบต่างจังหวัดนะคะทุกคน ของก็จะเยอะนิดนึงนะ อันนี้คือเสบียง
ฟิวจะซักผ้าน้องกำลังเล่นกันอยู่น้ำมันจะไม่ไหลนะจะมีปัญหา เออ ให้มันหยุดเล่นกันก่อน
ซักผ้าเหรอพี่ฟิล ฟังซักเองแบบไม่มีบางคนบังคับใช่ไหมลูก
โอ้ยโดนหน้าหมดเลยโอ้ยเนาะเนาะโอ้ยเข้าตาแล้วนะเข้าตาได้รู้
เดี๋ยวกุ้งพาไปเดินดูนะคะ อืม รอบๆบ้านอีกนะ บ้านกุ้งนะก็จะติดกับวัดเลยนะคะทุกคน คือจะบอกว่ารั้วเดียวกับวัดเลยทุกคนจะเห็นนี่นี่นี่เห็นไหมรั้วเดียวกับวัดเลยนะคะ เดี๋ยวพาสำรวจบ้านค่ะ บ้านสไตล์ต่างจังหวัดของเรานะคะ เหมือนบ้านสวน อันนี้ต้นฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยตั้งแต่สมัยกุ้งแบบเล็กๆเลยนะ ยังอยู่ เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่ ต้นกล้วยนะคะ อันนี้ต้นมะนาวนะ มะนาวแม่ปลูกเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้มะนาวแพงนะคะ แต่ว่าบ้านกุ้งไม่ขาดมะนาวเลย นี่เห็นไหม บ้านกุ้งติดวัดเลยนะ นี่นะคะ ต้นมะนาว มะนาวดกด้วยนะ ดกมาก เห็นปะ ลูกใหญ่ด้วย มะนาวแพงบ้านนี้ไม่ไม่ขาดแคลนมะนาวนะคะ มีประมาณหกเจ็ดต้นเยอะมากเลยอะนี่ค่ะ นี่ลูกใหญ่ แม่บอกมันเสียอย่างเดียวคือเปลือกมันหนามาก อุ้ยร่วงเต็มเลยอะร่วงเยอะมาก นี่ค่ะทุกคน เห็นปะ คือแบบ <laughs> นี่เลยค่ะ ลูกใหญ่ด้วย แล้วก็ดกมาก นี่จะเล่าให้ฟังนะ สมัยก่อนนะ แม่เขาจะเลี้ยงหมูไว้ตรงนี้นะ หมูแบบหมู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 แม่ลูกอ่อนอะเสร็จแล้วเขาก็จะคลอดลูกใช่ไหม แล้วรั้วตรงเนี้ยมันยังเป็นแบบเป็นเป็นถังกระสีอะทุกคน แล้วเนี่ยกุ้งต้องมานอนกับแม่ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วฝั่งนั้นก็เป็นเมนนะคะ เป็นวัด <laughs> ทุกคนต้องนึกถึงสภาพตอนกุ้งเด็กนะว่า กุ้งโตมายังไง นี่นะคะ เราอยู่ใกล้วัดด้วยอุ้ยดูอุ้ยร่วง นั่นเก็บมาเฉยเลยหลุดละ ไม่ได้ตั้งใจเด็ดนะ มันหลุดติดมือแสดงว่ามันแก่ฝั่งนี้ก็เป็นต้นมะยมนะคะ อันนี้น่าจะมาเกิดทีหลังช่วงหกเจ็ดปีหลังมานะ อันนี้คือบ้านกุ้งเลยค่ะ สามหลังติดกันก็คือรั้วเดียวกันเนี่ย อันนี้บริเวณบ้านคุณแม่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณลุง เป็นพี่น้องกันแท้ๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนู้นน่ะจะเป็นบ้านคุณยาย แต่หลังจากที่คุณยายเสียนะคะ เราก็รื้อบ้าน แล้วก็มันเราก็ทำเป็นเป็นที่โล่งๆโล่งๆเลยนะคะ คุณตาไปไหนอีกแล้ว ให้ดูฝั่งนี้ก่อน แม่จะปิดประตูแบบว่าไอ้นี่มาก ไม่ให้ใครเข้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นศาลานั่งข้างๆบ้านนะคะ บ้านนี้จะแบบเด็กเยอะไง เขาทำศาลาข้างบ้านไว้ แล้วก็ใช้ด้วยกันสองบ้านนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องครัวอีกบ้านของคุณลุง <laughs> กุ้งจะเดินฝั่งนี้ แม่ชอบปลูกดอกไม้ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวปาไปหลังบ้านกัน ตรงนั้นเป็นห้องน้ำแบบว่า ไม่ค่อยได้ใช้แต่แบบเวลาเขามีคนงานมาที่บ้านนะคะ เช่นมาทำรถให้คุณพ่ออย่างเงี้ย เขาก็จะมาอาบน้ำมาเข้าห้องน้ำที่นี่นะคะ เป็นห้องน้ำแยกไปข้างนอก ฝั่งนั้นก็จะเป็นต้น ต้นมะนาวอีกแล้ว คือบ้านกุ้งเหมือนมีสวนฟาร์มมะนาวเลยอะนี่ มะนาวเยอะมากเลย <laughs> ทุกคนเห็นไหม ว่าติดเลย <laughs> ติดวัด มีต้นไผ่ ต้นไผ่บางทีเขาก็ปลูกเหมือนปลูกเอาเคล็ดอะค่ะ นี่รถ อันนี้รถเก่าของกุ้งเองนะคะ รถแบบสมัยเรียนอะตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ น้องแองฟิววันนี้ตื่นสาย กินข้าวกับอะไรลูกปลากระป๋อง
เลี้ยงง่าย
น้องฟิวเป็นเด็กเลี้ยงง่าย กินปลากระป๋องก็อยู่ได้แล้ว
No, no.
นี่ มีความมีความสุข สนุกไหมแมท Are you having fun?
I'm keeping balloons together.
อ๋อ